โอ้เรา ถ้ามาบอกหลังนี้รู้เลยเพราะว่าเราแจ้งที่แรกแจ้งฝั่งนู้นที่อยู่หน้าปากซอยนี่เอง
ของเขา
พอดีเราแจ้งผิดที่ ถ้างั้นที่อยู่ปากซอยนาทีเดียวถึง
ใช่ไหม
<laughs> ขออนุญาตใส่รองเท้านะครับ
พี่อะไรครับใส่แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แฟนเลยเดี๋ยวเจอกันเลยจบ ให้เขาขึ้นมาเลยจบ พี่ตำรวจฝากด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
คือเขาอะเข้ามาในห้องหนูแล้วอันนี้คือหยิบแหวนหนูไปหนูโดนในกระเป๋า ในห้องนี้
แล้วเขาเป็นใคร
น้องคนนี้ ไม่รู้ค่ะ
แล้วเรามาจากไหน เราขโมยจริงไหมเอามานี่มานี่ ลงมาโอเคเดี๋ยว
ตกใจเลยอ่ะ
แล้วเรามาจากไหน น้อง
โนมีนะ
นวมินทร์เรามาได้ไง
ปกติผมทำงาน
ไหนรองเท้าหนูรองเท้าหนูอยู่ไหน
ชอบนะครับ
อายุเท่าไหร่
อยู่ทางนู้นหรือเปล่าพี่
เดี๋ยวอายุเท่าไหร่ถามก่อน
21ครับ
21แล้วเรามาได้ไงรู้จักเขาไหม
ผมรู้จักแค่พี่แตงโมครับ
เราขโมยจริงไหม
นี่ครับ
เดี๋ยว หนึ่งนะพี่แจ้งข้อหารักทรัพย์นะ เรายอมรับว่าเราลักจริงโอเค เดี๋ยวแจ้ง20รับตัว นะเดี๋ยวพี่ เราอายุ21นะเราบรรลุนิติภาวะแล้วหนึ่งพี่แจ้งข้อกล่าวหาก่อนหนึ่งลักทรัพย์ เดี๋ยวถ้าบุกรุกยังไง เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาแจ้งเพิ่ม นะแล้ว สิทธิ์ของเราหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้สอง นะมีสิทธิ์ที่จะพบหรือปรึกษาทนาย สามมีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ญาติทราบหรือบุคคลที่ตนไว้วางใจทราบ นะ เราจะ หากเจ็บป่วยอะไรเนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะช่วยรักษาพยาบาลมีโรคประจำตัวไหม ไม่มีโอเค เรามีของอะไรบ้างมีบัตรประชาชนมีอะไรไหมมีนะ โอ